สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลมาต่อกันที่คลิปความรักกันเลยนะคะ ก็อันนี้ชาวราศีตุลก็สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ มาดูกันว่า คนมีคู่ความรักเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะเจ็ดดาบ หนึ่งถ้วย อ่า The World หกดาบนะคะ ไพ่เดือนนี้ถือว่า ความรักก็ค่อนข้างไปได้เรื่อยๆนะ บอกชาวราศีตุลอย่างเดียวว่า ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ คุณอย่า อย่าเงียบ อย่าหนี อย่าหนีปัญหา อยากให้คุณเคลียร์ อย่าเก็บไว้คนเดียว เดี๋ยวเรื่องเล็กๆมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็อยากให้ลองเปิดใจคุยกันนะ เพราะความรักมันแบบดีมากๆเลยนะ อ่า หรือบางคู่บางคนที่อาจจะบางคนที่แต่งงานนะ อาจจะมีลูกหรือ มีน้องนะ ตามที่ใจหวังไว้นะคะ กับบางคนถ้าคุณเคลียร์ปัญหาคุยกันน่ะ เรื่องปัญ- ปัญหาบางอย่างที่คุณเก็บมานานน่ะ มันก็จะจบนะ แล้วก็เหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ครั้งใหม่แบบ รักกันแบบเดิมเลยอ่ะ เหมือนกลับมาเหมือนรักกันแบบครั้งแรกๆที่เจอกันแบบช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็ถือว่าแม่หมอก็ยังมองว่า ค่อนข้างดีนะ แต่ก็แค่เตือนสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาแล้วไม่พูดอะ แล้วหนี หนีปัญหา คุณควรจะหันหน้ามาคุยกันนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้มันแบบดีขึ้น แบบแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ยัง top form อยู่นะ ชาวราศีตุลดวงดีดี มาดูคนโสดกันดีกว่าว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะ อ่า อัศวินถ้วย ราชาดาบ จัดเมนต์นะคะ เด็กถือไม้เท้านะ ก็ยัง top top form อยู่ นี่แม่หมอจะพูดคำว่า top form อีกกี่รอบกันนะ ก็ถือว่าคนโสดก็มีโอกาสนะ ที่จะมีคนเข้ามา อันเนี้ยมาทุกรูปแบบเลย จะอยากได้เด็กกว่าก็มี ได้คน อ่า อายุไล่เลี่ยกันก็มี หรือคน ถ้าใครชอบที่ผู้ คนที่แบบผู้ใหญ่ดูอบอุ่นอะไรเงี้ย ก็มีนะคะ ก็สามารถแบบ เลือกได้ตามสบายเลยว่าชอบแนวไหน สไตล์ไหน ยังไงนะคะ ก็ถ้าเด็กก็ คนที่เด็กกว่าก็ถือว่าดีนะ เขาก็ดูมีความคิดนะ ต่อให้อายุน้อยก็ดูมีความคิดนะ คนที่อายุไล่เลี่ยกันก็ ถือว่าดีอะ หล่อเลย ดูหน้าตาดีนะ หล่อแบบกรุบกริบเลยนะ ก็ลองลองคุยดูนะ ส่วนคนที่ชอบแนวผู้ใหญ่นะ ก็ เขาก็อาจจะดูดุๆหน่อยนะ ดูแบบไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ บางคนก็อาจจะได้แบบคนในเครื่องแบบที่แบบคนในราชการอะที่แบบตำแหน่งสูงๆอะ สายทหารตำรวจอะไรเงี้ยก็ได้นะ ก็มีโอกาสนะคะ ก็อย่างที่บอกไป ไปเลือกเอาเองเลยแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหน แต่คนโสดมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมา <coughs> คนที่แอบชอบนะ แอบชอบเขาอยู่ หนูจะสมหวังไหมคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูกัน ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ สิบถ้วย อืม ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนาะ แอบชอบเขาอยู่ ถามว่ามีโอกาสสมหวังไหม ก็มีนะ สมหวังมากเลยทีเดียวแหละ มีโอกาสแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์เลย แต่ช่วงแรกอาจจะแบบว่าแนว เหมือนคุยคุยคุยแบบเงียบๆอะ ยังไม่เปิดเผย หรือในอีกกรณีหนึ่งนะ ไปดูก่อนว่าคนที่คุณแอบชอบอะเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไอ้สมหวังมันสมหวังแหละ แต่เขาบอกคุณไม่หมดหรือเปล่า เขามีคนคุยอยู่หรือเปล่า มีแฟนแล้วหรือเปล่า หรือแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่บอกคุณไม่หมด อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มีแฟนหรือมีใคร แต่มีอะไรบางอย่างที่ยังบอกคุณไม่หมดหรือเปล่านะ ก็เตือนไว้ในจุดนี้ แต่ก็ดูแบบว่ามีความสมหวังแหละกับคนที่คุณแอบชอบนะ ไพ่ดีอีกแล้วอะ ดีมากเลยอะ มีแค่เรื่องโชคลาภอะก็ถือว่าโอเคอะ เพราะว่าถ้าโชคลาภมันแบบ ถ้ามันไม่ถูกขึ้นมามันก็ถือว่าเสียหาย ไพ่ก็เลยเตือนว่า เออไม่ต้องเล่นนั่นแหละ เท่ากับเงินคุณก็จะไม่สูญหายไปไหนนะคะ ต่อมาเรื่อง อันนี้สำหรับคนมีคู่ที่ทะเลาะกันนะคะ มาดูว่า อ่า จะได้กลับมาคืนดีกันไหมภายในเดือนนี้นะ คนมีคู่นะ สองเหรียญ อู้ ไพ่เดท แฮงแมน เนี่ยชมมาก ไพ่เลยมาแบบนี้เลย เจ็ด อ่า เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าเดือนนี้อาจจะต้องห่างกันสักพัก ถ้าใครที่ทะเลาะกันหนักมากนะ ถ้าปัญหาหนักมากจริงๆ แบบเรื้อรังมันนาน แล้วเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะ บอกเลยว่าเลิกครั้งนี้เลิกก็คือเลิก ทะเลาะกันครั้งนี้จบก็คือจบ ไม่มีรีเทิร์นแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้น ก็อาจจะต้องใช้เวลานานทีเดียวที่จะยอมให้ให้เขาแบบใจเย็นขึ้น หรือแบบก็ต้องง้อเยอะๆ หรือแฟนใครแนวแบบว่า เอ้ยอย่าเพิ่งมาคุยอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องรอให้เขาใจเย็น ซึ่งบอกว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่กลับมาขนาดนั้น คือแบบเหมือนเขายังยังสงบจิตสงบใจไม่ได้เลย ยังให้อภัยไม่ได้ หรือแบบยังไม่หายโกรธอ่ะ อืม คุณอาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะ ในเดือนนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่า ต่อมาคำถามต่อมา อันนี้สายคนรอรักเก่านะคะ เลิกกันไปนานแล้วสักพักแล้วนะคะ อาจจะเป็นปี สองปี สามปี หรือสิบปี แล้วรักครั้งเก่านะ เขาจะกลับมาไหม ราชินีถ้วย ไพ่ ราชินี <coughs> The Moon สี่ดาบนะคะ เอ่อ ถือว่าอาจจะยังไม่กลับมานะ ยัง อาจจะกลับมาแต่ว่าไปต่อไม่ได้ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่แบบว่า มันต่อให้กลับมาคุยมันก็ยัง ยังไม่ใช่ในเดือนเนี้ยที่เราจะไปต่อกัน มันยังมีปัญหาอะไรค้างคาความกังวลใจอะไรบางอย่างอยู่นะ มันก็เลยทำให้ยังสานสัมพันธ์ต่อไม่ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ ก็อาจจะต้องแบบรอไปก่อนหรือคุยๆ หรือถ้าคุณ อ่า พยายามมากจริงๆก็ต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคกันอีกครั้งหนึ่งไปให้ได้นะคะ แต่ถามว่าเดือนนี้แม่หมอว่าทิศทางมันก็ยังไม่ได้ดูสว่างสดใสขนาดนั้นเนาะ ประมาณนี้สำหรับคนที่รอรักครั้งเก่านะคะ คุณอาจจะได้แค่แบบมองเขาอยู่ไกลๆอ่ะ จังหวะแบบยังไม่ได้แบบเข้าไปคุยหรือติดต่อสื่อสารอะไรกันน่ะยังอ่ะ เพราะเขาอาจจะมีพันธะของเขาไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะมีลูกไปแล้วก็ได้เนาะ มันก็เลยยังจะนิ่งๆอยู่นะในช่วงนี้ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปความรักนะคะ ก็จะมี ห้าหัวข้อประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแม่หมอก็คิดได้แค่นี้แหละ ก็ถ้าใครแบบมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้เปิดดูนะคะ ก็บอกกันมาได้นะ คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ก็โอเค สำหรับชอบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ